เราก็มาอยู่ในเกมนี้เป็นวันที่ สอง แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำตามคำเรียกร้องที่หลายๆคนเนี่ยขอเข้ามาก็คือการแปลสกิลของเจ้าตัวละครพิกก็อตให้หน่อยนะ เพราะเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยมันเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆในอนิเมะ เวลามันต่อสู้กับ monster หรือว่าปีศาจตัวไหนมันก็จะทำการกินเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าหลายคนเนี่ยก็อยากรู้ว่าตัวเกมเนี่ยจะออกแบบสกิลของเจ้าตัวละครพิกก็อตมายังไงไม่ให้มัน โอ พี เกินไปเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแปลสกิลของเจ้าตัวละครพิกก็อตให้ดูนะครับรวมถึงจะพาไปดูวิธีการที่เราจะสามารถสุ่มหาเจ้าตัวละครพิกก็อตกันด้วย เอาล่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูสกิลของเจ้าตัวละครพิกก็อตกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เข้าไปที่ character นะครับผมไปที่อัลบั้มนะก็เจ้าตัวละครพิกก็อตมันจะอยู่ตรงนี้สำหรับเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยมันก็จะมีสกิลอยู่ทั้งหมดสองสกิลนะครับผมส่วนอีกสองสกิลด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสกิล passive นะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่สกิลการโจมตีธรรมดากันก่อนเลยกันสำหรับสกิลการโจมตีธรรมดานะครับผมเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยจะทำการพุ่งชนศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะครับด้วย damage จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและหลังจากโจมตีเสร็จเนี่ยก็จะนำเอา damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้มา heal ให้ตัวเองนะครับต่อไปแล้วก็มาดูกันที่สกิล passive ของสกิลธรรมดาของเจ้าตัวละครพิกก็อตกันสำหรับสกิล passive ของสกิลธรรมดานะครับผมถ้าเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยทำการโจมตีธรรมดาแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยกระเด็นถอยหลังไปเจ้าตัวละครพิกก็อตจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไล่โจมตีศัตรูที่กระเด็นถอยหลังไปด้วย damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและหลังจากโจมตีเสร็จเนี่ยก็จะทำการลดค่าความโกรธลงนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าลดค่าความโกรธนี่คือลดอะไรนะครับผมลดหลอดด้านล่างเวลา ulti หรือเปล่านะก็ถ้าใครรู้ว่าค่าความโกรธของเกมนี้คืออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับสกิล ulti ของเจ้าตัวละครพิกก็อตนะครับมันก็จะทำการกลืนเป้าหมายเข้าไปในปากสองรอบตอนกลืนครั้งแรกเนี่ยมันจะสร้าง damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีและหลังจากมันคายศัตรูออกมาจากปากก็เนี่ยมันก็ยังคงสร้าง damage อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีแต่ถ้าศัตรูที่เจ้าตัวละครพิกก็อตทำการ ulti ใส่มันมีสถานะ Control Immunity เนี่ยเจ้าตัวละครพิกก็อตก็จะไม่สามารถอมศัตรูเข้าไปในปากได้แต่ถึงแม้มันจะไม่สามารถอมศัตรูเข้าไปในปากได้เนี่ยมันก็จะทำ damage ใส่เป้าหมายตรงๆไปเลยนะครับผม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีส่วนตัวละครที่จะมีสถานะ Control Immunity ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างแทงท็อปตัวที่สองก็จะเป็นอาชิระคาบุโตะตอนที่มันแปลงร่างตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเมลสกาตอนที่มันตายแล้วกลายเป็นลูกแก้วส่วนตัวที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวละครอย่างพิกก็อตเองนะครับผมก็เจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยมันก็สามารถสร้างสถานะนี้ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นสกิล passive ของมันที่จะสามารถสร้างสถานะนี้ได้ต่อกันที่สกิล passive เลยนะครับสำหรับสกิล passive ของเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยเมื่อเวลาตัวละครพิกก็อตมีค่า พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะทำการสร้างสถานะ Control Immunity ขึ้นมานะครับก็จะเป็นสถานะที่จะต้านทานการโดนกลืนนั่นแหละครับผมก็ถือว่าเป็นสถานะที่ถ้าเทียบกับเกม One Punch Man ก็จะประมาณต้านทานนะที่จะทำให้เราไม่ติดสถานะกระดูกหักอะไรพวกนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดสกิลทั้งหมดของเจ้าตัวละครพิกก็อตในเกมนี้นะครับก็สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ออกแบบสกิลมาได้ค่อนข้างดีนะเพราะมีบางตัวที่เจ้าตัวละครพิกก็อตไม่สามารถอมเข้าไปได้ก็เท่ากับว่าตัวละครที่เจ้าพิกก็อตอมไม่ได้เนี่ยก็จะมาแก้ทางมันเองนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบสกิลที่ไม่ทำให้เจ้าตัวละครพิกก็อตมัน โอ พี จนเกินไป และถ้าเกม One Punch Man The Strongest อยากนำเอาเจ้าตัวละครพิกก็อตเข้ามาในเกมเนี่ยผมก็อยากให้ออกแบบสกิลเป็นประมาณนี้นะครับก็คือจะมีตัวละครที่เจ้าพิกก็อตเนี่ยจะไม่สามารถอมได้อยู่นะครับและตัวละครพวกนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาแก้ทางเจ้าพิกก็อตเองเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการหาเจ้าตัวละครพิกก็อตในเกมนี้กันนะครับเผื่อว่าใครเห็นรายละเอียดสกิลของเจ้าตัวละครพิกก็อตแล้วเกิดอยากได้เจ้าตัวละครตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถหาเจ้าตัวละครพิกก็อตได้อย่างไรบ้างก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราทำการเล่นเกมนี้นะครับจนจบบทที่ห้านะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิด map ให้ดูนะบทห้าก็จะเป็นบทนี้นะครับให้เราทำการเคลียร์บทนี้ให้เสร็จนะครับคือเคลียร์ด่านสุดท้ายผ่านแล้วเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยมันก็จะโผล่มาให้เราสุ่มมันจะโผล่มาเป็นรูปลูกแก้วแบบนี้นะครับก็ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับลูกแก้วอันใหญ่ๆที่จะมีคำว่าเลือกตัวละครให้เรากดบวกเข้าไปสำหรับตัวละครที่เราจะเลือกได้เนี่ยก็จะมีฟูบุกิชุดว่ายน้ำซอมบี้แมนชุดว่ายน้ำหมาเฝ้าบ้านกาโร่แล้วก็เจ้าตัวละครอย่างพิกก็อตตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราต้องการตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษแต่ผมเชื่อว่าถ้าใครที่มาจากเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยน่าจะเลือกเจ้าตัวละครพิกก็อตอยู่แล้วนะเพราะสี่ตัวละครก่อนหน้าพิกก็อตเนี่ยมันมีให้เล่นในเกม One Punch Man The Strongest แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยมันไม่มีให้เราเลือกเล่นในเกม One Punch Man The Strongest เพราะงั้นผมก็จะทำการเลือกเจ้าตัวละครพิกก็อตเหมือนกัน แล้วเราก็ทำการกด confirm ไปนะครับส่วนวิธีการดู rate นะครับผมว่าตัวละครที่เราจะได้เนี่ยมันมี rate ในการออกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ให้เรากดมาที่คำว่า Reward and Preview ตรงนี้ มันก็จะมีโชว์นะครับผมว่าโอกาสที่จะได้เป็นตัวเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นโอกาสที่จะได้เป็นเศษตัวละครนะ ส่วนอันล่างพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น potion ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะครับ ก็จะมีโอกาสออกอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ และผมเชื่อว่าถ้าผมทำการสุ่มเนี่ย potion พวกนี้น่าจะออกมารัวๆแน่นอนและนอกจาก potion เนี่ยก็จะมี wave token ตรงนี้ด้วยนะครับก็ wave token ตรงนี้เนี่ยมันจำเป็นในการที่เราต้องแลกมาเพื่อสุ่มหาเจ้าตัวละครพิกก็อตนะครับ เพราะการสุ่มหาเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยเราต้องใช้ wave token ตรงนี้ในการแลก ซึ่งการแลกเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีก็ให้เรากดมาที่คำว่า get more ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่อันแรกนะครับสำหรับการแลกนะครับผมแล้วก็สามารถนำไอ้ของที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมมาเปลี่ยนเป็น wave token ตรงนี้ได้ ก็ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้อันนี้ในการแลกแล้วก็จะใช้เพชรที่ผมสะสมมาประมาณหมื่นกว่าเพชรนะครับผมในการแลกเป็น wave token ให้หมดเลย แล้วเรามาดูกันว่าถ้าผมทำการสุ่มจนหมดเนี่ยผมจะได้เจ้าตัวละครพิกก็อตมาหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ขอทำการแลกก่อนแล้วกันนะครับ แลกสูงสุดไปเลยครับ ได้อีกห้านะ แล้วก็เอาเพชรมาทำการแลกต่อสำหรับการใช้เพชรแลกเนี่ยมันจะ limit ไว้ที่ ห้าสิบ นะ ก็กด max ไปเลย และตอนนี้ผมก็มีโทเค็นอยู่ที่ เจ็ดสิบ อัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าผมสุ่มจนหมดเนี่ยผมจะได้เจ้าตัวละครพิกก็อตมาหรือเปล่านะ หรือว่าจะได้แค่เศษมาปลอบใจก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม สิบ ครั้ง มาดูกันนะครับว่าเกมนี้มันจะเกลือหรือเปล่านะ ก็กดเข้าไปที่ลูกแก้วเลยนะครับ สิบ ครั้งแรกนะครับผมได้เศษเจ้าตัวละครพิกก็อตมาทั้งหมด ห้า เศษ ก็กด สิบ ครั้งต่อไปนะครับ รอบที่สองนะครับผมก็ได้เศษเจ้าตัวละครพิกก็อตมาสิบเศษ ก็สิบครั้งสุดท้ายนะครับ รอบนี้ได้เศษเจ้าตัวละครพิกก็อตมาอีกเก้าเศษนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มทีละครั้งนะครับผมอีกห้ารอบ ก็กดสุ่มไปครับ ได้เศษพิกก็อตมาอีกหนึ่งเศษ สุ่มต่อครับผม รอบนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งเศษนะ สุ่มต่อครับ รอบนี้ได้มาเป็นอันนี้นะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับผมก็กดต่ออีกสองครั้งครับ อันนี้ได้มาเป็น potion นะครับผม แล้วก็ครั้งสุดท้ายได้มาเป็นเศษพิกก็อตอีกเศษหนึ่งนะ และเหมือนกับว่าตอนที่เราทำการสุ่มหาเจ้าตัวละครพิกก็อตนะครับ ตัวเกมก็จะให้ crystal point มาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะ ก็ไอ้ crystal point ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปแลกไปเศษของเจ้าตัวละครพิกก็อตได้ เดี๋ยวผมขอทำการแลกแล้วกัน ก็กดแลกไปนะครับผม แลกสูงสุดได้ที่ สามสิบห้า เศษนะ และตอนนี้ผมก็มีเศษของเจ้าตัวละครพิกก็อตอยู่ที่ หกสิบสอง เศษแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถอัญเชิญเจ้าตัวละครพิกก็อตได้หรือยัง เดี๋ยวเราไปลองดูกันในกระเป๋านะครับผมว่าสามารถอัญเชิญได้เลยไหม มาที่กระเป๋านะครับผมแล้วก็มาดูกันที่เศษเจ้าตัวละครพิกก็อตนะ เหมือนว่าเราจะสามารถรวบรวมเป็นเจ้าตัวละครพิกก็อตได้เลยนะครับ เพราะมันต้องการแค่ หกสิบ เศษเท่านั้น แต่ว่าผมมีเกินถึง หกสิบสอง เศษนะ ก็เดี๋ยวเรามากดใช้ไปพร้อมๆกันนะครับ และก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจ้าตัวละครพิกก็อตมาในเกมแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มาลองดู skill ของเจ้าตัวละครพิกก็อตที่ผมเพิ่งได้มากันหน่อยละกัน ก็กด challenge ในโหมดนี้ละกันนะครับ เพราะโหมดนี้เนี่ยผมยังไปไม่ไกลมาก เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวละครพิกก็อตเข้ามาแทนเจ้าตัวละครพูตันแล้วกัน พิกก็อตเวลยี่สิบอยู่นี่นะครับผมเอาใส่แทนเจ้าพูตันนะ แล้วก็ให้มันยืนหน้าเลยนะครับ เพื่อที่มันจะได้เปิดตัวแรก ให้มันอมเจ้าตัวละครเมเทอร์ไนท์เข้าไปก็กด Attack ไปครับ มาดู skill ของเจ้าตัวละครพิกก็อตกันก็เริ่มมาเจ้าตัวละครพิกก็อตก็จะได้ไถไปก่อนนะครับ เพราะ skill ulti ยังไม่มี แต่ก็ตายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทำไมเจ้าตัวละครพิกก็อตผมมันบางขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวขอเอาใหม่นะครับ ขอแก้ตัวอีกรอบนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้เจ้าตัวละครพิกก็อตผมเนี่ยมันบางเกินไป ผมก็เลยได้ไปทำการย่อยของเจ้าตัวละครจีนอตแล้วก็นำของที่ได้จากการย่อยเจ้าตัวละครจีนอตเนี่ยกลับมาปั้นเจ้าตัวละครพิกก็อตใหม่ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าตัวละครพิกก็อตกันอีกรอบแล้วกัน กด Attack ไปเริ่มมาก็จะเป็นเจ้าตัวละครพิกก็อตผมได้เปิดก่อนทำการไถเมทัลไนท์แล้วก็ติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการไล่ตีเรียกว่าแค่การโจมตีธรรมดาของเจ้าตัวละครพิกก็อตเนี่ยก็เกือบทำเจ้าตัวละครเมทัลไนท์ตายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดู skill ulti ของเจ้าตัวละครพิกก็อตกันต่อเลยกัน แต่ว่าตอนนี้โบลอสผมโดนอีอังทำการไล่ตีนะครับผมเจ็บไปเหมือนกันนะ แต่ว่าอีอังก็ตายไปแล้วนะครับ โอ้แล้วกบเขาเดือดมากนะไล่แทงยุงผมเกือบตายแล้วก็ยุงผมได้ทำการ ulti เพื่อฮิวเลือดกลับมา ulti ไป สองหมื่น นะครับผมแล้วด้วงก็กลับไปนอนเลยนะครับนอนกับพื้นนะ ตอนนี้เข้า turn ที่สองแล้วนะครับผมพิกก็อตผมก็ได้ทำการ ulti แล้วก็กลืนทัตซึมากิเข้าไป แล้วท่านผู้ชมลองดูความโกงนะครับผมเวลามันกลืนตัวละครตัวสุดท้ายเข้าไปเนี่ยก็เท่ากับว่าทีมผมจะสามารถชนะเลยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เกรียนมากๆเดี๋ยวเรามาลอง challenge อีกสักครู่แล้วกันนะครับผมเผื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยยังดู skill ของเจ้าตัวละครพิกก็อตไม่สะใจพอรอบนี้ก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับผมเปิดมาก็จะเป็นเจ้าตัวละครพิกก็อตไถซูเปอร์ดาร์กชายไปก่อนนะครับและซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยก็ต่อยกลับมาพิกก็อตกระเด็นเลยนะครับผมเรียกว่าต่อยมันแรงมากๆ แต่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามนี่ก็เอาเรื่องนะครับสำหรับในโหมดนี้แต่ว่าซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยก็โดนยุงตีตายไปนะ คือเกมนี้ดาร์กชายไม่มี passive ไม่ย่อท้อนะครับมันก็เลยตายง่าย และท่านผู้ชมลองดูยุงผมจากใกล้ตายทำการ ulti สวนกลับไปนะเรียกว่าเลือดกลับมาเต็มเลยนะครับคือตัวยุงเนี่ยมันจะเก่งมากๆใน พี วี พี แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะอยู่ให้เจ้าตัวละครพิกก็อตผมได้ทำการกลืนหรือเปล่านะ ก็มาดูกันนะครับผมพิกก็อตกลืนตัวสุดท้ายแล้วก็จะชนะเลยนะครับเรียบร้อยนะครับนี่แหละครับผมคือความโกงของเจ้าตัวละครพิกก็อตนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปการรีวิวสกิลของเจ้าตัวละครพิกก็อตแล้วก็วิธีการสุ่มหาเจ้าตัวละครพิกก็อตนะก็เป็นว่าถ้าใครต้องการอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับผมและถ้าคลิปหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเอาไว้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ